เมื่อเราประสบปัญหา จงอดทน หากคนที่มีสายเลือดเดียวกันกับคุณ พี่น้องคนในครอบครัว สร้างความเจ็บช้ำใจต่อคุณเช่นนั้นพึงระลึกถึงนบียูซุฟที่ถูกพี่ชายแท้ๆของท่านหักหลัง หากพ่อแม่ของคุณไม่ยอมรับคุณต่อต้านคุณเช่นนั้น พึงระลึกถึงนบีอิบรอฮีมที่บิดาของท่านเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ท่านต้องถูกไฟเผา หากคุณต้องติดอยู่กับปัญหาที่ไร้ทางออก เช่นนั้นพึงระลึกถึงนบียูนุสที่ต้องติดอยู่ในท้องปลาวาฬเถิด หากคุณเจ็บป่วยไม่สบายและร่างกายเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เช่นนั้นพึงระลึกถึงนบีอายุบที่ต้องประสบกับความเจ็บป่วยอันแสนทรมานมากยิ่งกว่าคุณซะอีก เมื่อมีใครสักคนกล่าวหาใส่ร้ายคุณ เช่นนั้นพึงระลึกถึงท่านหญิงอาอิชะที่ถูกใส่ร้ายไปทั่วทั้งเมือง เมื่อคุณโดดเดี่ยวอ้างว้างเช่นนั้นพึงระลึกถึงนบีอาดัมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพียงลำพังเถิด เมื่อคุณมองไม่พบเหตุผลใดๆรอบกายคุณเช่นนั้นพึงระลึกถึงนบีนูฮ์ที่สร้างเรือขึ้นมาโดยที่ท่านไม่ได้ตั้งคำถามถึงเหตุผลใดๆเลย หากคุณถูกญาติพี่น้องดูถูกเย้ยหยัน เช่นนั้น พึงระลึกถึงท่านนบีมุฮัมมัดเถิด อัลลอฮ์ทรงประทานบททดสอบเหล่านี้แก่บรรดานบีเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังจะได้เรียนรู้จากบทเรียนแห่งความอดทนและความบากบั่นอุตสาหะของพวกท่าน ปัญหาทั้งหลายของเราที่ว่าหนักและยิ่งใหญ่นั้นก็จะดูเล็กลงไปทันที อินชาอัลลอฮ์
Obat hati.